สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Easy Mobile Athlons นะครับ เป็นร้านค้าออนไลน์ที่รีวิวโดย Athlons นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาเปรียบเทียบสินค้าสินค้าหนึ่งนะครับ ซึ่งในที่นี้ก็คือกล้องมองถอยหลังแบบไร้สายนะครับ อย่างที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตรงหน้านี้นะครับ มาให้เปรียบเทียบสองอย่างนะครับ อย่างที่หนึ่งนะครับ ด้านขวามือ ก็เป็นอะไรที่เพื่อนๆอาจคุ้นเคยนะครับ เพราะว่าแอดมินได้รีวิวมาหลายครั้งแล้วนะ ไม่ว่าจะเป็นจออย่างเดียว จอพร้อมกล้อง แล้วก็ รวมชุด โมดูลมาด้วยนะครับอ่ะไปที่อันที่สองนะครับ ทางด้านซ้ายมือนะฮะ ก็จะเป็นชุด กล้องมองถอยหลัง พร้อมกับจอมอนิเตอร์นะครับ อีกแบบหนึ่งนะฮะที่มีขายอยู่ในท้องตลาดที่แอดมินได้ไปดูมาเนี่ยก็จะมีประมาณ สอง อัน คราวนี้เราจะมาเปรียบเทียบหัวข้อหลักๆอยู่ สาม หัวข้อละกันนะครับ หัวข้อแรกก็คือลักษณะรูปลักษณ์ภายนอกนะครับของตัวสินค้านะครับ ข้อ สอง เราจะมาดูราคากันนะครับ แน่นอนว่าถ้าจะซื้อสินค้าอะไรเราก็ต้องดูราคาใช่ไหมฮะ ข้อ สาม ข้อสุดท้ายนะครับ ดูประสิทธิภาพนะครับ การใช้งานเดี๋ยวให้ดูเลยว่าใช้งานเปรียบเทียบกันแล้วเนี่ย อันไหนประสิทธิภาพดีกว่ากันนะครับอ่ะเรามาที่หัวข้อแรกกันนะครับ รูปลักษณ์ภายนอกลักษณะนะครับ มาที่ไอ้เจ้าอันนี้ฮะด้านขวามือที่เราคุ้นเคยนะฮะเราสามารถซื้อแยกออกมาได้นะครับ กล้องมองถอยหลังนะครับ ก็เป็นแบบนี้นะครับ ไอ้สี่จุดนี้คือเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับ ไม่ใช่ไฟ อินฟราเรดนะฮะ เวลาใช้งานยังไงยังไงไฟเข้าไฟ แอล อี ดี สี่ สี่ดวงก็จะสว่างนะครับ โอเค เราสามารถซื้อกล้องมองถอยหลังแบบไหนก็ได้นะครับ อันที่สอง จอมอนิเตอร์นะครับ จอมอนิเตอร์ขนาด สี่จุดสาม นิ้วนะฮะ ขนาดกระทัดรัด แล้วก็สามารถพับเก็บได้นะฮะ นะครับ พับเก็บได้อย่างนี้นะครับ อ่า ก็สะดวกนะครับ ก็รีวิวกันไปแล้ว คราวนี้อย่างที่บอกจอมอนิเตอร์อาจจะเป็นแบบอื่นก็ได้หรืออะไรก็ ซื้อมา mix กันได้นะครับ โมดูลที่สาม แยกเป็นโมดูล ที่รีวิวไปแล้วก็คือชุดโมดูลไร้สายนะครับ มีตัว receiver กับ transmitter นะครับ ตัวรับตัวส่งนะฮะ ชุดนี้แอดมินก็ต่อไว้เรียบร้อยแล้ว คือจะสังเกตว่าเราสามารถเลือกมาอันไหนที่เราชอบของกล้องมองถอยหลัง อันไหนที่เราชอบของจอมอนิเตอร์ แล้วก็ชุดโมดูลอันนี้ แล้วก็มาประกอบกันใช้งานนะฮะ เพราะฉะนั้นฟังก์ชันการทำงานส่วนไหนส่วนไหนเสียเราสามารถเปลี่ยนได้ทีละส่วนนะครับ จอเสียนะครับ ก็เปลี่ยนจอกล้องรู้สึกกล้องมันจะใช้งานไปแล้วก็มัวมัวใช้งานไม่ได้แล้วอ่าเปลี่ยน เปลี่ยนกล้องมองถอยหลัง เอ๊ะ wireless ไม่ทำงานเปลี่ยนชุดโมดูลนะครับ wireless นะครับ สามารถทำได้ อ่ะ กลับมาที่เจ้า สินค้าตัวที่สองนะฮะ ซึ่งเพิ่งเห็นกันแน่ๆนะครับ เพราะว่าแอดมินก็เพิ่งเห็น ส่วนใหญ่มันจะไป เน้นหนักที่รถบรรทุกกับรถบัสนะฮะ มาที่กล้องมองถอยหลังนะครับ เป็น built-in นะครับ เป็น built-in ให้เห็นนี่สายอากาศนะครับ ก็คือใช้สำหรับ wireless ไร้สายอย่างเดียวเลยนะครับ ที่เห็นตรงนี้เป็นไฟอินฟราเรดนะฮะ ไม่ใช่ไฟ แอล อี ดี ตัวกล้องมีลักษณะใหญ่มากนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นเหล็กนะครับ ฐานก็เป็นเหล็ก มีมาปิดมีอะไรก็ถือว่ากันฝนทนทาน ได้ดีทีเดียวนะครับ บอกได้เลย แล้วก็สายอันนี้เป็นสาย ต่อไฟกระแสตรง สิบสอง โวลต์นะครับ ไม่มีสาย เอ วี นะครับ อ่ะ มาที่จอบ้าง จอ ขนาด เจ็ด นิ้วนะครับ ขนาดมากกว่าเจ้าอันนี้นะฮะ แล้วก็มีฐานรับ มีเมนู ถ้าถ้าจะดูรายละเอียดมันจะมีรีโมท แล้วก็กดเมนูนู่นนี่นั่นด้วยนะครับ เหมือนกันครับ เป็น เป็นอะไรครับ เป็น built-in นะฮะ built-in wireless นะครับ built-in wireless ก็ ไม่มีสาย เอ วี มา เพราะฉะนั้นถ้า ไอชุดเนี้ย นะครับ อันเนี้ย ถ้าระบบไร้สายมีปัญหาคือจบเลยนะครับ ไม่รู้จะซ่อมได้หรือเปล่า แต่ก็คือใช้งานไม่ได้เลย เพราะว่า ทั้งสองอันเนี่ยมันไม่มีไอสาย เอ วี มาให้เราต่อแบบปกตินะครับ อันนี้ต้องคำนึงไว้ รูปลักษณ์ภายนอกก็เป็นดังนี้นะฮะ เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นข้อได้เปรียบเสียเปรียบแล้วนะครับ ของมัน คราวนี้ มาข้อที่สองนะครับ ข้อที่สองเรื่องราคานะครับ แอดมินบอกได้เพียงว่า ราคาต้นทุนของเจ้าเนี่ย เจ้าชุดเนี้ยนะครับ แพงกว่าเจ้า ชุดนี้ซึ่งเป็นสาม part สามส่วนหรือสามโมดูลรวมกัน แปดร้อยถึงหนึ่งพัน บาทไอ้นี่คือราคาต้นทุนนะฮะไอ้นี่แพงกว่า แปดร้อยถึงหนึ่งพัน บาท ราคาขายก็อีกเรื่องหนึ่งนะฮะอาจจะ ไม่เพิ่มราคา ก็ได้หรืออัพราคาคูณ หนึ่งจุดห้า หรือคูณ สอง เท่าไอ้นี่ก็ก็อีกเรื่องหนึ่งนะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าเรื่องราคาอันนี้ก็ชนะไปนะครับ อ่ะ อันที่สามประสิทธิภาพการทำงาน เราไม่สามารถเห็นเนี่ยตรงหน้านี้ แล้วบอกได้ เราต้องมาดูประสิทธิภาพการ ทำงานจริงโดยการต่อนะครับโดยแอดมินเห็นไหมฮะแอดมินวาง โต๊ะนะครับไว้อยู่หน้าห้องน้ำเลยให้มันมีระยะระหว่างเจ้าตัวจอกับเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะเอากล้องมองถอยหลังไปตรงนู้นนะฮะให้มีระยะห่างของมันถามว่าระยะเท่าไหร่เดี๋ยวใช้ไอ้เจ้าลมวุ้มช่วยนะฮะ อันนี้ก็ขายเหมือนกันนะครับ คร่าวๆถึงนี่นะครับ สองจุดหกสี่แปด เดี๋ยวดูคร่าวๆนี่นะครับ อ่า สองจุดหกสี่แปด โอเคนะครับ เอาละ เดี๋ยวแอดมินขอ set up นู่นนี่นั่นนะครับ แล้วก็เดี๋ยวกลับมาดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจขั้นตอนการทดสอบก่อนนะครับ จะได้เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ เพราะว่าการทดสอบ ครั้งนี้ ทำให้แอดมินได้ความรู้เพิ่มนะครับ อันนี้บอกไว้เลยนะครับ ขั้นตอนแรกแอดมินจะเปิด กล้องมองถอยหลังตัวเล็ก นะครับ ที่อยู่ตรงนู้นนะฮะ อยู่ใกล้เข้ามาทางหน้าจอนะฮะ กับจออันเล็กนะครับ คู่ของมัน เพียงคู่เดียวนะครับ อันนี้ขั้นตอนแรกนะครับ ขั้นตอนที่สอง ก็จะเปิดไอ้กล้องมองถอยหลังไอ้ตัวใหญ่นะครับ พร้อมกับจออันใหญ่คู่ของมันนะฮะ แล้วก็ดูผลการทดสอบนะครับ อ่าผ่านไปแล้วสองขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนที่สาม แอดมินจะเปิดกล้องมองถอยหลังตัวเล็กนะครับ พร้อมกับเปิดจอสองจอด้วยกันนะครับ แล้วก็ดูผลการทดสอบนะครับ ต่อไปขั้นตอนที่สี่นะครับ แอดมินจะเปิดกล้องมองถอยหลังตัวใหญ่นะครับ ตัวเดียว พร้อมกับเปิดจอสองจออันนี้นะครับ อันนี้คือขั้นตอนที่สี่นะครับ แล้วดูผลการทดสอบนะครับ คราวนี้มาขั้นตอนสุดท้าย ก็คือเปิดกล้องมองถอยหลังที่อยู่ตรงหน้าห้องน้ำนะครับ ทั้งสองตัวพร้อมกันเลยนะครับ ตัวเล็กกับตัวใหญ่ พร้อมกับจอสองจอพร้อมกันเลย แล้วดูผลการทดสอบนะครับ เดี๋ยวเราจะได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆไปด้วยกันนะครับ อันนี้นะครับเป็นผลการทดสอบขั้นตอนแรกที่แจ้งไปนะครับ คือ เปิดกล้องตัวเล็กนะครับหนึ่งตัว แล้วก็จอมอนิเตอร์อันเล็กซึ่งเป็นคู่ของมันเนี่ย หนึ่งจอนะครับ ขั้นตอนแรก อันนี้ก็จะเห็นว่า จอก็สว่างนะครับ ได้ภาพที่กล้องตัวเล็กหันไปทาง ครัวที่เป็นตู้เย็นนะฮะ แล้วก็ให้สังเกตว่าจะมีเส้นกะระยะนะครับสำหรับไอ้กล้องตัวเล็กเนี่ย คือมันมีเส้นกะระยะบอกไว้เลย ส่วนในกล้องตัวใหญ่จะไม่มีเส้นกะระยะนะฮะ จะได้จำกันได้นะครับ ไอ้นี่คือผลการทดสอบของขั้นตอนแรกนะครับ ก็ออกมาโอเคนะครับ ปกตินะครับ เดี๋ยวต่อไป ขั้นตอนที่สองนะครับ อันนี้เป็นผลการทดสอบขั้นตอนที่สองนะครับ ซึ่ง ซึ่งนั่นก็คือเปิดไอ้เจ้ากล้องตัวใหญ่ที่อยู่ตรงนู้นนะฮะหนึ่งตัวนะครับ พร้อมกับเปิดจออันใหญ่อันนี้นะครับเจ็ดนิ้ว หนึ่งจอนะครับ ซึ่งเป็นคู่ของมันแหละนะครับ ก็จะเห็นว่านะครับ พอดีแอดมินซูมไม่ได้ ก็จะเห็นว่าก็เป็น เป็นภาพของ เอ่อกล้องตัวใหญ่ที่หันไป ที่ครัวที่จะเห็นตู้เย็นนะฮะ แต่จะดูคุณภาพภาพอย่างที่เห็นนะฮะ ค่อนข้างที่จะมีน้อยนะครับ เป็นเส้นเส้นขีดขีดนะฮะ แล้วก็ข้อสังเกตก็คืออย่างที่บอกไปว่าไม่มีเส้นกะระยะนะฮะ ไออันนี้อันนี้ไม่เกี่ยวนะฮะ คือให้ให้ดูให้จดจำว่าถ้าภาพที่ออกมาไม่มีเส้นกะระยะคือกล้องตัวใหญ่นะฮะ แต่ให้ดูคุณภาพของ เจ้าจอนะครับ ซึ่งมันจะเป็นแบบ เหมือนแบบสมัยเก่าอะครับ ทีวีสมัยเก่าที่มีเส้นขีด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 แล้วก็ภาพค่อนข้างที่จะสวิงสวิงนะฮะ ไม่นิ่งเหมือนกับการทดลองขั้นตอนแรกนะครับ อ่าโอเค เดี๋ยวไปขั้นตอนที่สามนะครับ เอาละครับ กลับมาที่การทดสอบในขั้นตอนที่สามนะฮะ ก็คือเปิดกล้องมองถอยหลังที่อยู่ตรงนู้นนะฮะ กล้องตัวเล็กนะครับหนึ่งตัวเพียงหนึ่งตัว พร้อมกับเปิด จอมอนิเตอร์ทั้งสองจอเลยนะครับ ถามว่าเห็นอะไรไหมครับเพื่อนๆ อันนี้ฮะภาพที่แสดงเป็นเป็นอะไรฮะ เป็นภาพของ กล้องมองถอยหลังของตัวเล็กนะฮะ ถามว่ามันมาโผล่กับไอจอนี้ได้ไงนะฮะ พักไว้ก่อนนะครับ อันนี้เหมือนกันมันมันมาโผล่ กับจอเล็กนี่คือถูกต้องแล้วนะครับ เพราะมันเป็นคู่ของมันนะฮะ อันนี้เป็นคู่ของมัน มาโผล่จอเล็กเหมือนขั้นตอนแรกก็ถูกต้องแล้ว แต่ เพื่อนๆจะเห็นว่าเมื่อเปิดจออันใหญ่นะฮะ ก็จะเห็นว่า ภาพจากกล้องตัวเล็กซึ่งไม่ใช่คู่ของมันเลย มาแสดงตรงนี้เนื่องจากความถี่เดียวกันนะฮะ เพื่อนๆได้เรียนรู้อะไรบ้างครับว่าความถี่ ของไอ้กล้องเนี่ยที่ส่ง สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ เนี่ยความถี่เดียวกัน แต่มันไม่เข้ารหัสนะฮะ นั่นหมายความว่าถ้ามีจอที่เป็นจอรับสัญญาณ ไวเลสนะฮะไร้สายนะฮะ อะไรก็ตามเนี่ยที่รับความถี่ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ เนี่ย มันก็จะแสดงนะครับสัญญาณที่ส่งออกมานะครับ โอเค เดี๋ยวต่อไปเป็นขั้นตอนที่สี่นะครับ ก็มาถึงขั้นตอนการทดสอบขั้นตอนที่สี่นะฮะ ก็คือเปิดกล้องมองถอยหลังกล้องตัวใหญ่นะครับ กล้องเดียวนะครับ พร้อมกับเปิดจอสองจอพร้อมกันนะฮะ ในที่นี้ก็คือจอไอจอตัวเล็กนะฮะ สี่จุดสาม นิ้วกับจอใหญ่ เจ็ด นิ้วนะฮะ เพื่อนๆเห็นอะไรไหมครับ เห็นว่าที่จอตัวใหญ่พูดง่ายก็คือคู่คู่ของมันแหละที่เป็นกล้องไอ้ตัวใหญ่เนี่ยมันก็แสดงผลนะครับ เหมือนกับขั้นตอนที่สองที่เราดูไปนะฮะมีเส้นขีดๆนะฮะไม่มีเส้นกะระยะนะฮะแน่นอนว่ามันเป็นภาพจากกล้องมองถอยหลังตัวใหญ่แน่นอนนะฮะแล้วก็ภาพค่อนข้างจะไม่นิ่งสวิงนะฮะขึ้นลงขึ้นลงนะฮะแล้วก็มีเส้นขีดๆนะฮะ แต่ มาดูตรงนี้ ไอ้จอเล็ก ไอ้จอเล็ก ซึ่งมันไม่ใช่คู่ ของมันเลยเพราะว่าคู่ของมันกล้องกล้องตัวเล็กมันไม่ได้เปิดนะฮะแต่มันยังรับสัญญาณของกล้องตัวใหญ่ได้นะครับดูสิครับ เหมือนกับขั้นตอนเมื่อกี้เลยนะฮะเหมือนกับขั้นตอนเมื่อกี้เลยอ่าคราวนี้ มันสัญญาณมันอาจจะอ่อนหรืออะไรนะฮะเพราะว่าพลังงานไฟจำกัด ก็ก็คือทวนว่ากล้องตัวใหญ่เปิด หนึ่งตัวพร้อมกับจอนะครับมันก็จะแสดงผล ของกล้องตัวใหญ่คู่ของมันเองแสดงพร้อมกับไอ้จอตัวเล็กซึ่งไม่ใช่คู่ของมันก็แสดงนะฮะเดี๋ยวไปขั้นตอนสุดท้ายครับขั้นตอนที่ห้านะครับ สำหรับขั้นตอนที่ห้านะครับ แอดมินจะทำเป็น step นิดนึงนะฮะจอเปิดสองจอพร้อมกันอยู่แล้วนะครับแต่กล้องมองถอยหลังเปิดไอ้กล้องตัวเล็กให้ดูก่อนนะครับเปิดกล้องตัวเล็กให้ดูก่อนนะฮะ แล้วก็เราก็จะรู้ว่าไอ้สองจอเนี่ยคู่ของมันแสดงอยู่แล้วนะครับแสดงกล้องถอยหลังนะฮะภาพก็นิ่งๆนะครับดีคุณภาพภาพดีมากนะฮะ ส่วนไอ้จอตัวใหญ่ไม่ได้คู่ของมันเลย ดันแสดงภาพจากกล้องมองถอยหลัง ที่เป็นกล้องตัวเล็กด้วยนะครับเนื่องจากมันไม่เข้ารหัสกันนะฮะเมื่อมีสัญญาณก็รับหมดว่างั้นเถอะคราวนี้เดี๋ยวแอดมินไป เปิดไอ้กล้องมองถอยหลังที่เป็นกล้องตัวใหญ่ที่เป็นคู่ของอันนี้นะฮะแล้วดูที่จอไว้นะครับ เป็นยังไงฮะ เป็นยังไงครับซึ่ง เอ่อจะบอกก็คือว่า พอเปิดพร้อมกันเนี่ยจริงๆอันนี้มันอาจจะ สัญญาณอาจจะรับได้ไม่ดี สัญญาณมันจะมีปัญหานิดนึงนะครับ อ่าสัญญาณมาแล้วดูเร็วๆแล้วกันเพราะว่าแบตเตอรี่อาจจะ ไม่ไม่พอนะฮะอันนี้เปิดกล้องพร้อมกันนะฮะ กลายเป็นว่าที่จอแสดง กล้องใหญ่นะฮะทั้งสองจอเลยนะครับ นั่นหมายความว่าเมื่อเมื่อกี้นี้เปิดแค่กล้องตัวเล็กนะครับก็แสดงภาพจากกล้องตัวเล็กแต่มาเปิดกล้องตัวใหญ่อีกทีหนึ่งหมายถึงพร้อมกันนะฮะ มันจะแสดงภาพจากกล้องตัวใหญ่นั่นหมายความว่ากล้องตัวใหญ่มันมี พลังงานหรือสัญญาณแรงกว่ากล้องตัวเล็กฮะ ก็เลยกลายเป็นว่ามันมาแทรกแล้วก็มาแสดงผล ความเป็นจริงก็คือพูดง่ายๆมัน <coughs> มันส่งสัญญาณมาเนี่ยสองตัวเลยมาแล้วอันไหนสัญญาณแรงกว่าก็จะโชว์แค่นั้นเองนะฮะ ก็คือแอดมินก็จะได้ความรู้ใหม่เป็นอย่างนี้นะฮะนะครับ เพื่อนๆก็จะได้รับทราบว่า กล้องมองถอยหลังนะครับ ที่เป็นไร้สายหรือไวเลสเนี่ย มันไม่ได้เข้ารหัสเหมือน ออดหรือกิ่งไร้สายนะฮะจำได้ไหมฮะถ้าใครดูคลิป แม้ว่าออดหรือกิ่งไร้สายยี่ห้อเดียวกันนะฮะ คนละคู่กันมันจะไม่ดังนะฮะ แต่ไอ้กล้องมองถอยหลังที่เป็นไร้สาย มันโชว์หมดเลยฮะนะครับ เพราะว่ามันไม่เข้ารหัส อันนี้ก็จะสรุปให้ก็คือ จะมีปัญหาในเรื่องเกี่ยวกับความปลอดภัยนิดนึงนะฮะ ถ้าสมมติมันมีกล้องมองถอยหลังเนี่ย อ่าพอดีสัญญาณแบตมันอาจจะอ่อนนะฮะก็ก็เลยไม่โชว์ ถ้ามีกล้องมองถอยหลังอยู่ใกล้ๆกันกำลังถอยหลังอยู่เนี่ย ภาพ ที่โชว์ที่หน้าจอเราอาจจะเป็นภาพ ของ รถคันอื่นก็ได้นะครับ ถ้าเขาแรงกว่านะฮะ อันนี้คือฝากไว้นะครับนะครับ หรือ ภาพของเราที่โชว์เนี่ยอาจจะไปโชว์ให้กับรถคันอื่นก็ได้นะฮะ ถ้าสมมุติกล้องมองถอยหลังของเรามีมีเดซิเบลหรือพลังงานสัญญาณแรงกว่านะครับ อ่ะโอเคก็สรุปว่าถ้ามาดูเรื่องคุณภาพเนี่ยแอดมินให้ไอ้คู่นี้เลยนะครับ คู่ที่เป็น คู่จอเล็ก สี่จุดสาม นิ้วพร้อมกับชุดโมดูลไร้สายนะฮะ แล้วก็กล้องตัวเล็กนะครับ เพราะว่าจะเห็นว่าภาพนิ่งมากนะครับ แล้วก็มีเส้นกะระยะภาพจะนิ่งไม่ไม่สั่นแบบอันนี้นะฮะนะครับ ส่วนข้อที่ควรคำนึงอย่างที่บอกก็คือบอกไปแล้วนะฮะ ให้ระวังในเรื่องเกี่ยวกับการทำงานใกล้กัน เพราะเพราะว่ามันไม่ได้เข้ารหัส ถ้าสัญญาณมันชนกันอยู่ละแวกเดียวกัน สัญญาณที่แรงกว่าก็จะมาโชว์ ในจอนะฮะ เพราะว่า จอเองก็คือไม่ได้เข้ารหัสว่าจะรับของอันนี้เท่านั้นของคู่ของฉันนะฮะ โอเคครับ ก็ขอจบการทดสอบแต่เพียงเท่านี้ แอดมินก็ได้ความรู้ไปด้วยนะฮะ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์รบกวนช่วยกดถูกใจ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ